ฮัลโหลอ้าวสายหลุดไปแล้ว หนู เธอ
เธอบ้านมึงดิ
บี
บีแม่มึงดิ
ว้าวพูดจาไพเราะสนอหู อีงามไส้
ว่ายังไงคะตัว
น้องหันหน้ามาคุยกันดีกว่า
ไม่หันหน้ามาคุยหรอกรำคาญ
ร้องเพลงอันนั้นของใคร ของใคร
กู อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง ชอบมั่ว
หันหน้ามาคุยกัน
ไม่
ร้องเพลงคู่กันสักหนึ่งผลงานเพลงได้หรือไม่
ได้ค่ะ
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญ มองเห็นเย็นตา งามจันทร์คนเก่าเล่าว่า อย่าให้ตาสมหน้าสองคน
ไม่ได้หาต้องไงได้ไงต้องไงได้นะไม่ได้หาต้องไงได้ไหมได้ไหมต้องได้กาโอ้ยได้หาต้องไงได้ไหมต้องไงไม่งา เออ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 
เอาต่อแล้วเหรอ ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขับร้องเฮียไม่รู้เรื่องจันจ้าขอข้าวขอแกง
ไม่ได้หาต้องไงได้ไหมโอ้ยได้ไหมไม่ได้พาต้องไงได้มาต้องไงได้ไหมไม่ได้ไทยต้องไงได้ไทยเออต้องไงได้ไหมได้ไทยได้มา
เอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย
เออเออ
โอ๊ย มึงบ้าปะเนี่ย มึงร้องอะไร มึงมั่วแล้ว
กูไม่มั่วกูร้องเพลง
มึงอะมั่ว
ไม่มั่วจ้า
มีคนอีสานมานั่งดูเยอะแยะ
ก็ใช่ไง
มึงมั่ว
กูไม่มั่ว
อ่ะมึงร้องอีกรอบหนึ่งดนตรีไม่ต้องเดี๋ยวถ้าร้องผิดนะร้องไม่รู้เรื่องกูจะถีบให้ร่วงเลยมา ได้เปล่า
ได้
อ่ะมาดนตรีไม่ต้อง อ่ะมึงร้องมา
ไอ้เอ้ยโหได้ไปถึงไหนตรงเพลงตั้งแต่เล่นมาได้ไทยตรงเตงแม่ทะลุแล้วไม่ได้ให้ถึงคอ เออเออเออ คนงามเออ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 
นั่นกลายเป็นกูเป็นคนผิดเฉยเลย กูฟังไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียว มึงก็ไม่ได้บ้า
กูเหรอ
มึงก็ไม่ได้บ้าคนข้างล่างอ่ะไม่แน่ หยอกหยอกครับหันหน้ามาคุยกัน
ไม่ ไอ้จิ้งเหลน
แล้ว